สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ย่าจ๋าสิเตรียมตัวออกไปเฮ็ดงานเนาะค่ะเนาะ วันที่ยี่สิบเอ็ดของเดือนพฤศจิกาค่ะพี่น้อง ก่อนสิออกไปเฮ็ดงาน หนทางการถนนหนทางสิไปเฮ็ดงานสิเป็นจั่งใดเอาสิพาพี่น้องไปเบิ่งค่ะพี่น้อง พี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่ มันสิหนาวหรือบ่หนาวพี่น้องก็เบิ่งเอาพี่น้อง กำลังเริ่มตกโปรยปรายลงมาค่ะพี่น้อง ผู้ใดบ่เคยเห็นหิมะบ่เคยเห็น snow อยู่นี่เขาเอิ้นว่า snow เนาะภาษาอังกฤษอันนี้หิมะค่ะพี่น้อง นี่เริ่มตกตั้งแต่เมื่อวานนี่ปรอยๆแต่ก็บ่ทันหลายแบบเมื่อคืนนี่ก็มา มีมาแหน่ นี่บัดตอนนี้กำลังเริ่ม ค่ะพี่น้องเบิ่งแข่งฝนเขาเจ้าก็บ่ใส่หมวกแข่งหิมะลงแบบใดตกแบบใดนี่ล่ะค่ะปลิวลงคือปุยนุ่นค่ะพี่น้องนะ ปลิวลงมันก็สิมาค้างต้นไม้ มาตกค้างต้นไม้ค้างเที่ยนั่นเที่ยนี่เนี่ยพี่น้อง มาค้างเที่ยนั่นเที่ยนี่ จักหน่อยต้นไม้ใหญ่ก็สิเป็น ขาวงามล่ะค่ะพี่น้อง อันนี้มันลงลงแบบบ่มีฝนคันลงแบบมีฝนมันหนักมันก็สิตกถึงพื้นเร็วค่ะพี่น้อง อันนี้ลงบ่มีฝนแบบลงมีแต่หิมะโดยเฉพาะเลยค่ะพี่น้อง เนาะย่าจ๋าสิพาไปเบิ่งตามมานำกันค่ะพี่น้องทรมานหรือบ่ทรมานเหตุการณ์เหตุการณ์เฮ็ดงาน การเป็นอยู่อยู่นี่แต่ว่า มันก็ลำบากตอนไปเดินทางนี่ล่ะค่ะพี่น้อง นี่ล่ะมันหนาวเพราะว่ามันหนาวเราก็ต้องใส่เสื้อผ้าเตรียมตัวให้หลายๆเนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็